นี่คือสามสิ่งที่คุณควรมีก่อนที่จะซ้อมกลองชุด มีอะไรกันบ้างไปดูครับ เพื่อนๆหลายคนกำลังคิดจะซ้อมกลองชุดอยู่ใช่ไหมครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเพื่อนๆต้องมีสามสิ่งนี้ก่อนไม่งั้นจะซ้อมกลองชุดไม่ได้เลยสิ่งแรกก็คือ ต้องมีกลองชุดครับ ฮ่าฮ่าแน่นอนครับจะซ้อมกลองชุดไม่มีกลองชุดเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลองธรรมดาหรือกลองไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งแพดธรรมดาถ้าบ้านเพื่อนๆอยู่กลางทุ่งนานะครับผมสามารถซื้อกลองชุดจริงๆได้เลยหรือถ้าเพื่อนๆมีเงินทำห้องเก็บเสียงดีๆสักหน่อยก็สามารถซื้อกลองชุดจริงๆไว้ซ้อมที่บ้านได้เลยครับแต่ถ้าบ้านเพื่อนเป็นทาวน์โฮมเป็นห้องเช่าหรือเป็นตึกแถวก็ตามแต่นะครับผมขอแนะนำว่าควรใช้กลองไฟฟ้าในเบื้องต้น ข้อที่สองสิ่งที่สองที่ต้องมีนั่นก็คือ ไม้กลองครับเพื่อนๆไม่สามารถเป่าใส่กลองแล้วทำให้มันมีเสียงได้แน่นอนเพราะมันไม่ใช่เครื่องเป่าฮ่าฮ่าเพื่อนๆไม่สามารถกดลงไปแล้วให้มันมีเสียงแน่นอนเพราะมันไม่ใช่คีย์บอร์ดฮ่าฮ่า จะเล่นตลกไปถึงไหน เราต้องมีไม้กลองนะครับเพื่อสำหรับไว้ซ้อมในการตีกลองนะครับผมในการฝึกอะไรต่างๆก็ตามแต่ต้องใช้ไม้กลองในการตีไม่ว่าจะเป็นกลองจริงหรือกลองไฟฟ้าก็ตามแต่นะครับผมและสิ่งสุดท้ายที่เพื่อนๆต้องมีนั่นก็คือ แบบฝึกหัดดีๆครับผมแบบฝึกหัดนั้นมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมมีคนที่เรียบเรียงไว้เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับผมเพื่อนๆก็เลือกดูนะครับว่าแบบไหนเหมาะกับตัวเองถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่ขอแนะนำว่าฝึกจากเพจหนึ่งนาทีตีกลองได้ก่อนนะครับผมแบบฝึกหัดมีให้ดาวน์โหลดแบบฟรีๆกันเลยนะครับผมส่วนใครที่เลเวลสูงๆขึ้นไปก็สามารถไปเรียนรู้ตามสถานที่ต่างๆหรือเรียนกับครูบาอาจารย์ที่มีความสามารถความรู้ต่างๆมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาเรียนออนไลน์กันได้แล้วและนี่คือสามสิ่งที่เพื่อนๆต้องมีก่อนที่จะซ้อมกลองชุดถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ